คุณเอ๋ปารีณานะครับก็จบ ชีวิตทางการเมืองเบื้องต้นไปแล้ว ก็หลังจากนี้ก็คงจะไม่ได้เห็นหน้าเธอในสภาไปยกมือค่ะนะขออนุญาตนะคะท่านประธาน นะดิฉัน นางสาวปารีณาไกรคุปต์สสราชบุรีสมาชิกรัฐสภาขอค้านท่านประธานท่านประธานชวนก็คงจะสบายใจว่าไม่มีเธอมายกมือประท้วงในสภาอีกต่อไป นะครับเรื่องนั้นก็ว่ากันไปเราก็ผมเองก็ไม่ได้สมน้ำหน้าอะไรเธอ นะครับถึงคะถึงแม้บางครั้งอาจจะหมั่นไส้ ในพฤติกรรมของเธอที่ชอบนะประท้วงแบบป่วนนะบางทีก็ดูแล้ว มันไม่ค่อยจะเป็นสาระเท่าที่ควรนะครับ นะ นะครับ นายกรัฐมนตรีและก็ลุงป้อมก็ว่าของเธอไปต่างคนต่างมีหน้าที่ นะครับ นะนะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบนะฮะมีท่านสสคนดังโทรมาขณะที่ผมกำลังไลฟ์สดเดี๋ยวโทรกลับนะครับท่านสสครับ นะเป็นสสคนดังที่ออกทีวีบ่อยๆแต่ขออนุญาตไม่บอกว่าเป็นใครนะ ก็เป็นแหล่งข่าวผมเดี๋ยวผมจะโทรกลับท่านสสนะครับถ้าดูอยู่นะครับ นะครับเราทำรายการวิเคราะห์การเมืองเราก็ต้องมีแหล่งข่าวการเมืองพรรครัฐบาลพรรคฝ่ายค้าน พรรคเล็กพรรคน้อยเรามีหมดครับ นะไม่ใช่เรามานั่งเห่าลั่งหอนโดยปราศจากข้อมูลนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะก็ฝากท่านสสเดี๋ยวผมโทรกลับนะ นะครับเข้าใจนะฮะ คราวนี้นี่ควันหลงจากปารีณาเมื่อวานนี้สิ่งที่เราต้องคิดกันต่อไปก็คือว่ามาตรฐานจริยธรรมของสส และสวหรือผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนับแต่นี้ไปว่ามาตรฐานจริยธรรมเนี่ยที่ปปชเขากำหนดเนี่ย นะอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการกระทำที่เห็นแก่ตัว นะถือว่าฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงก็ควรที่จะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่และก็ไม่ควรเป็นสสสวหรือผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองต่อไปสิ่งนี้ล่ะที่เราจะคุยกันในวันนี้ครับพี่น้องครับ นะครับช่วยกันแชร์ด้วยนะครับตอนนี้ สองพันสามร้อย ทาง Facebook แชร์ไปแล้วมันจะเป็น สี่พันหกร้อย ก็กราบแทบเท้าพี่น้องประชาชนก็ช่วยกันแชร์ รายการของเราเนี่ยอยากจะมาต่อยอดจากคดีคุณเอ๋ปารีณานะคดีคุณเอ๋ปารีณาเนี่ย นะครับ ด้านหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นการสร้างบรรทัดฐานใหม่ สำหรับมาตรฐานจริยธรรมว่าสสต้องมีคุณธรรมสูงกว่าคนทั่วไป นะครับเพราะฉะนั้นนับแต่วันนี้เป็นต้นไปมีสสอีกประมาณ สิบสามถึงสิบเก้า คน ที่โดนคดีบุกรุกป่า คนเหล่านี้ครับ ควรจะหยุดปฏิบัติหน้าที่ นะควรจะโดนเพิกถอนสิทธิ์เหมือนกับนะที่คุณเอ๋โดนยื่นคำร้องไปที่ศาลฎีกาควรจะโดนเหมือนเหมือนกัน เรื่องคุณเอ๋นี่จบไปแล้ว นะผมก็คงจะไม่ไปซ้ำเติมอะไรเธอก็คือจบไปแล้วเธอก็รับรับกรรมไปเต็มเต็มที่แล้ว เราเราก็จะไม่พูดถึงแล้วแต่เราต้องพูดถึงประโยชน์ที่เกิดจาก คดีเอ๋ ปารีณานะครับ ว่าเธอเนี่ยทำให้เกิดแรงบันดาลใจให้ประชาชนนับแต่วันนี้เป็นต้นไปถ้าใครเจอสสสวผู้ดำรงทางตำแหน่งทางการเมืองรัฐมนตรี เป็นคนเห็นแก่ตัวเราก็ไปร้องปปชพร้อมหลักฐานประกอบปปชก็จะไปยื่นคำร้องต่อศาลฎีกา แล้วก็สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วก็เพิกถอนสิทธิทางการเมืองเป็นเวลาสิบปี ก็จะเป็นคดีคล้ายๆคุณเอ๋เนี่ย มีอีกสิบสาม สิบเก้าคน ฝากศรีสุวรรณฝากเรืองไกรฝากทุกคนครับ พรรคการเมืองฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลพบเห็นสสสว รัฐมนตรีใคร มีพฤติกรรมที่เขาเรียกว่า ไม่มีคุณธรรมเนี่ย ก็ไปร้องปปชแล้วก็ยื่นเหมือนกันครับยื่นเหมือนคุณเอ๋เลยครับ นะครับแล้วก็ให้ศาลฎีกาก็สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วก็เพิกถอนสิทธิ์สูงสุด ไม่ต้องเล่นการเมืองเว้นวรรคไปสิบปี นะมีอีกสิบสาม สิบถึงสิบเก้าคนเนี่ย พวกนักการเมืองที่ชอบบุกรุกป่าทั้งหลายเนี่ย นะ คดีปารีณาเนี่ยนะครับ มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีถ้าคุณเอ๋เนี่ยนะไม่รอดคดีที่ศาลฎีกาเนี่ยเรื่องจริยธรรมเนี่ยคดีอาญาบุกรุกป่าเนี่ยท่าทางจะลำบาก เพราะมันเป็นเรื่องเดียวกันถ้าศาลฎีกาบอกว่าผิดจริยธรรมพยานหลักฐานชัดเจนบุกรุกป่า ฟังไม่ขึ้นเนี่ยนะถ้าศาลฎีกาตัดสินเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมว่าอัยการก็น่าจะล้อตามไปสุดท้าย เหนื่อยในการสู้คดีนี่ความเห็นส่วนตัวนะแต่ว่าคุณเอ๋อาจจะชนะทุกคดีก็ได้ แต่ว่าถ้าถ้าฟังจาก หลายๆอย่างถ้าสมมุติว่าศาลฎีกาตัดสินว่าเธอแพ้ เรื่องจริยธรรมเนี่ย เรื่องคดีอาญาบุกรุกป่าเนี่ยเธอน่าจะรอดยากความเห็นส่วนตัวนะแต่ไม่แน่ ทนายความคุณเอ๋อาจจะเก่งและอาจจะชนะได้แต่ความเห็นส่วนตัวผมมองว่า ลำบากอนาคต มีบางคนถามว่าคุณเอ๋จะหนีคดีไปอยู่อเมริกาไหม ผมว่าไม่หนีหรอก เพราะคุณเอ๋แกพูดทุกวันนะครับว่าแกจะไม่หนีคดีเหมือนกับโทนี่หรือทักษิณ <laughs> ก็หวังว่าวันข้างหน้าแหละคุณคุณเอ๋แกคงจะไม่หนีนะครับ แกคงจะรักษาคำพูดนะครับ นะคุณพ่อทวีท่านทวีจริงหรือเปล่าอันนี้อันนี้ผมเอ่อไม่แน่ใจนะครับ นะครับแต่เราก็จะไม่ไปซ้ำเติมอะไรเขาอะนะเพราะว่าทวีไกรคุปต์คุณพ่อคุณเอ๋มันคนละคนนะครับ นะสมมุติว่าคุณเอ๋วันข้างหน้าทำผิดสมมุติเป็นเรื่องสมมุติเนี่ยก็คุณพ่อก็คนละคนไม่เกี่ยวกัน เพราะฉะนั้นก็อย่าจะไป อะไรรวมเหมารวมนะครับผมก็ไม่ได้ซ้ำเติมนะครับแต่ว่า ก็เล่าให้ฟังว่ามันจะลำบาก มีหลายคนบอกทำไมไม่พูดเรื่องแม่ธนาธรธนาธรพี่สาวบ้างนะบุกรุกป่า คดีมันยังไม่คืบหน้า มันเพิ่งเริ่มดำเนินการก็ดูกันต่อไปว่าคุณสมพรคุณธนาธรและพี่สาวเขาจะมีความผิดหรืออะไรคดีมันยังไม่คืบหน้า นะครับ และข้อเท็จจริงสองคดีเนี่ยมันเหมือนกันหรือไม่อย่างไรเนี่ย มันต้องดูกันต่อไปไม่ใช่ไปเอาคดีคุณเอ๋มาเทียบกับคดีคุณแม่ธนาธรต้องดูนะครับว่าการได้มาการทำประโยชน์อะไรต่างๆเหมือนกันไหม คุณเอ๋เนี่ยทำประโยชน์แต่คุณแม่ธนาธรทำประโยชน์หรือเปล่า เท่าที่ผมทราบข้อมูลในเชิงลึกมาเนี่ยนะเขาอาจจะไม่ได้ทำประโยชน์หรือเปล่าหรืออะไรต่างๆนะครับหรือซื้อมาเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลย นะอาจจะหลายพันไร่เพราะเขาเป็นมหาเศรษฐีมีเงินเกือบแสนล้านเนี่ยเราต้องไปดูข้อเท็จจริงมีอะไรต่างๆผมก็ยินดีจะพูดคดีแม่คุณธนาธรนะครับแต่ว่าข้อเท็จจริงเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยมันไม่น่าจะเหมือนกับคดีคุณเอ๋ปารีณานะเท่าที่ทราบนะ คดีพวกนี้มันสามารถอ้างหลักสุจริตแล้วหลุดคดีได้มันมีเยอะแยะทางใต้อัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องก็หลายคดี เพราะเท่าที่ทราบมาคดีคุณแม่ธนาธรกับคดีคุณเอ๋ไม่เหมือนกันนะ นะครับเท่าที่ผมทราบมา แต่ผลคดีจะเป็นอย่างไรก็อยู่ที่ศาลผมก็ไม่ได้บอกว่าแม่ธนาธรถูกหรือผิดนะอันนี้ก็พูดกันกลางๆเลย นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับดูกันต่อไปครับตอนนี้ก็ สามพันเจ็ดร้อย แล้ว Facebook ถ้าพี่น้องครับแชร์กันไป สามพันแปดร้อย แล้ว สี่พัน มันก็จะกลายเป็น แปดพัน ก็กราบขอบคุณครับ กราบตีน เอฟ ซี ทุกท่านเลยครับนะนะครับก็ช่วยกันแชร์หน่อยครับทั้ง YouTube ก็แชร์ด้วย หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย แล้วมันก็จะเป็น สามพัน TikTok เก้าสิบห้า สองร้อย มันก็จะกลายเป็นสองร้อย ก็กราบพี่น้องประชาชน นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับว่า นะปารีณาเอฟเฟกต์ หลังจากปารีณาโดนแล้วสสอีกสิบสาม สิบเก้าคนมันก็น่าจะโดนเหมือนกันมีทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านนะ มันควรจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ไอ้พวกบุกรุกป่า นะฮะพรรครัฐบาลก็สั่นสะเทือนนะ สั่นสะเทือนนะเพราะว่าคุณเอ๋เป็นสสคนสำคัญรัฐบาลลุงตู่ลุงป้อมสะเทือนอยู่แล้วภาพลักษณ์เสียหายนะเมื่อสสในพรรคแกนนำรัฐบาลต้องเจอกับนะคดีแบบนี้ คือการละเมิดจริยธรรมร้ายแรงมันก็เสียภาพลักษณ์ ภาพลักษณ์พรรคพลังประชารัฐก็ต้องไปไงได้รับกระทบเป็นธรรมดา นะฝ่ายค้านก็จะเอาประเด็นนี้แหละครับไปโจมตีพรรคพลังประชารัฐต่อไป นะครับก็ต้องโดนด่าไปอีกนานนะ นะครับก็ก็ว่ากันไปตอนนี้การเมืองก็เริ่มร้อนแรงครับเรื่องการจะแก้ไขรัฐธรรมนูญไหม ฝ่ายค้านก็มองว่ารัฐบาลสวไม่ได้มีความจริงใจที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญนะ ดึงไปเรื่อยๆดึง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 ไปจนกว่าสวจะ หมดสภาพไปเมื่อห้าปี ส่วนสวก็รักษาอำนาจไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ยอมครับไม่ยอมที่จะลดอำนาจตัวเอง นะครับเพราะว่ากว่าจะได้รับการคัดเลือกจากคอสอชอมาเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายนะต้องใกล้ชิดต้องยกมือไหว้ต้อง ยกมือไหว้ลุงตู่ลุงป้อมนะต้องเป็นคนใกล้ชิดใกล้ตัวนะ นะอย่างนั้นเขาจะใครเขาจะมาตั้งไงเพราะฉะนั้นโอกาสในการที่จะกลับมาเป็นสวอีกมันเป็นเรื่องที่ยาก มันเป็นเรื่องที่ยากมันมันแทบจะไม่มีโอกาสกลับมามันต้องรอให้มีการปฏิวัติครั้งใหม่ ปฏิปฏิวัติอีกทีเขาก็จะเอาไอ้พวกคนคุ้นเคยพวกที่เคยแบบยกมือไหว้ คอยอ่าอวยเอยพวกทหารเนี่ยกลับมาเป็นสวใหม่เขาต้องเลือกคนที่เชียร์ทหารตลอดกาลอะนะไม่เคยเปลี่ยนอุดมการณ์เหมือนเดิมเชียร์เชียร์การรัฐประหาร คนที่ชื่นชอบการรัฐประหารเนี่ยก็จะได้รับการแต่งตั้งเป็นสว นะแต่คนพวกนี้ ผมก็อยากจะถามว่าพวกท่านได้เห็นหัวประชาชนบ้างหรือเปล่า นะครับนะซึ่งบางคนอาจจะเห็นหัวประชาชนแต่บางครั้งเนี่ยคนที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นสวไม่ทราบว่าท่านได้เห็นหัวประชาชนบ้างไหม นะครับ ก็อยากจะถามไปนะฮะเห็นประชาชนก็ถามทางโซเชียลว่าท่านได้เห็นหัวประชาชนบ้างไหมเพราะทุกวันท่านเป็นสวท่านกินเงินภาษีนะเงินเดือนนะ วันๆเนี่ยท่านทำหน้าที่เพื่อประชาชนบ้างนะครับ ไม่ใช่มีหน้าที่คอยอวยพลเอกประยุทธ์อย่างเดียวนี่ประชาชนเขาฝากถามฝากให้ท่านทำประโยชน์ให้กับประชาชนบ้างเป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนบ้างไม่ใช่เป็นปากเป็นเสียงให้เป็นดาสวบางท่านไม่ต้องทำหน้าที่โฆษกให้พลเอกประยุทธ์ อันนี้ประชาชนเขาฝากมาตรวจสอบพลเอกประยุทธ์บ้าง นะ โครงการอะไรต่างๆที่มันดูแล้วมีปัญหาเนี่ย นะเช่นโครงการซื้อไม้ไม้ไม้ชี้ป่าช้าอะไรอ่ะ จี ที สองร้อยหรือ ที จี อะไรสองร้อยจำได้ไหมที่ว่ามีคนมาหลอกขายอุปกรณ์ให้กับกองทัพ นะครับ นะแล้วปรากฏว่าหน่วยงานราชการบางหน่วยงานยังไม่ขึ้นบัญชีดำยังให้ไอ้คนที่หลอกลวงขายอาวุธให้กับกองทัพเนี่ย ยังลอยหน้าลอยตาทำมาหากินกับกองทัพอยู่ได้เนี่ย เนี่ยแบบคุณไหมเนี่ยรัฐบาลเนี่ยผู้มีพระคุณเนี่ยกองทัพเนี่ยกล้าตรวจสอบไหม นะฝากสวนะครับ เข้าใจว่านะ เขาแต่งตั้งพวกเขาคัดเลือกพวกคุณมาคสชคุณกล้าตรวจสอบไหมเนี่ยทหารเลย กระทรวงกลาโหมการจัดซื้อจัดจ้างต่างๆเนี่ยไอ้ซื้อไม้ชี้ป่าช้าอะไรเขาเรียกอะไร ที จี หรือ จี ที สองร้อยอะไรเนี่ยเนี่ยทั่วโลกเขาบอกว่าไอ้พวกนี้คือหลอกลวงประชาชน ถามว่าคุณเคยขึ้นบัญชีดำกับ ไอ้หน่วยงานราชการขึ้นบัญชีดำกับไอ้พวกที่หลอกลวงประชาชนไหมหลอกเอาเงินภาษีประชาชนไป นะเยอะแยะมากมายหลายบริษัทไม่ต้องเอ่ยชื่อหรอกเอ่ยชื่อแม่งก็ไปไงฟ้องกูอีกกูก็เบื่อรับหมายศาล ทุกวันนี้ก็รับมาแล้วสองคดีทนายดังก็ฟ้องมาเนี่ย นะก็ยังไม่รู้เลยวันหน้าจะต้องติดคุกติดตารางหรือเปล่า ก็ถ้าหายไปก็แสดงว่าติดคุกไปแล้วเดี๋ยวออกจากคุกมาก็จัดใหม่ก็ไม่มีอะไรนะ นะครับ ของผมนี่มันตรงไปตรงมานะครับเพราะนั้นใครก็ไม่ต้องมาขู่ผมว่าจะฟ้องอ่าหมิ่นประมาท นะครับนะนะฟ้องหมิ่นประมาทพรบคอมอะไรเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกอะไรต่างๆนะ เพราะว่าอะไรความจริงคือความจริงถ้าว่าถ้าความจริงผมหมิ่นประมาทผมก็ต้องติดคุกติดตารางแต่ผมไม่เคยทำผิดมาผมก็ถามเพื่อนผม ถามอดีตผู้พิพากษาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกษียณแล้วที่เขาไม่ได้เป็นแล้วเขาก็บอกกับเดชาสบายใจยังไงก็ไม่ติดคุก ก็เราก็สบายใจ นะครับเราก็จะหกสิบแล้วเพราะฉะนั้นใครอยากจะฟ้องก็ตามสบายเลยครับไม่ต้องมาข่มขู่ทางเฟซทางอะไรผมไม่เคยเก็บมาคิดเพราะความจริงก็ความจริง ถ้าความจริงมันต้อง โดนลงโทษก็โดนลงโทษสรยุทธ์ยังเข้าไปอยู่ในคุกเลย นะ หกปียี่สิบสี่เดือนติดคุกอยู่ปีเดียวก็ออกมาแล้วอภัยโทษปีละสองครั้ง นะ เกือบแปดปี อยู่ปีเดียวอีกปีเจ็ดปีไม่ต้องดูก็จบ ออกมาเดี๋ยวก็จัดรายการช่องสามเหมือนเดิม นะครับนั่นนั่นคดีทุจริตนะสรยุทธ์นะคดีทุจริตเกี่ยวกับเรื่องยักยอกเงินค่าโฆษณา สถานีโทรทัศน์ช่องเก้าของผมนี่อย่างมากคดีหมิ่นประมาทผมก็มั่นใจว่าไม่น่ามีปัญหาเต็มที่ก็รอการลงโทษ จะฟ้องสักร้อยคดีหมื่นคดีก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยนะถ้าอยู่กับความจริงเนี่ยอะไรจะเกิดก็เกิดผมเฉยๆไม่มีอะไรพี่น้องครับ